สวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้
สบายดี
สาวนุ่นมากับแม่สาครเนาะ
แม่สาครไปอาบน้ำ3 มื้อละ อ้าว
สาวนุ่นได้กินปลาแดกอยู่
เอาของถูก
บ่เกี่ยวกับถูกอาบน้ำมันจะเกี่ยวกับถูกเนาะพี่น้อง
เวียกทุก
โอ้ย
เวียกเด้เฮ็ดเวียก
เจ้าโพดโพดเดี๋ยวคนที่สุกเจ้าโลกน้องซาอะไรจะลงแม่สาครมาอาบน้ำ3 มื้อพี่น้องแล้วก็เจ้าอย่าไปหาหนังเว่าใกล้ไผเด้อเขาเหม็นเด้อเจ้าอยู่เนาะ มื้อนี้เฮามาเยี่ยมสาวซุกเพิ่นแล้วเนาะได้ยินข่าวว่าสาวซุกรถเจือกเนาะเพิ่นรถเจือกอยู่นะตาเดี๋ยวเฮาขึ้นเฮากลายมาทางนี้เฮาก็เลยมาแวะเยี่ยมเพิ่นเนาะ มาชวนแม่สาครมานำปะ
เบิ่งของแม่บ่ได้ทำ
แล้วก็มาอาบน้ำ3 มื้อ เห่าแล้วพี่น้อง
ไปนั่งไปนั่งรีบ
เป็นอะไร
น้อยใหม่สบายดีพี่น้อง
เป็นอะไร ไข่แตกเลย
ไข่แตกเลยมื้อนี้ ไปไปนั่งรีบนั่ง มาไวมาไวมาไว เฮ็ดเถียงใหม่แล้วนี่
มาเปิดรถเทียงใหม่
นั่งเถียงใหม่วะ
สบายดีไหมวะ
สบายดี
จะไปนั่งเล่นทางวะ
น้องแม่ว่าได้ตุกหนังเย็นเลยได้เนี่ย
หนุ่มเลย
เออหนังเตียงหลุมก็ได้ เจ็บในใจแน่ ตอนนี้เฮามาฮอดงานสาวสุกแล้วเนาะพี่น้อง
แม่นผู้ดีมากกับผู้ดีได้นั่งงานเถียงใหม่เลย หากันแล้วเบิ่งใดนี่เนาะแม่เนาะหากันแล้วเถียงกินนี่แหละ
น่ะ
แม่น
แล้วเราก็นั่งกินข้าวง่ายมื้อนี้แหละ
แม่บอกอายกับ อายอันนั้น สองคนเฮ็ด
เฮ็ดจังมื้อ
3-4 มื้อนะแม่เนาะ3-4 มื้อ
ยังว่าเอ้ยมึงนี่นะ
เฮ็ดเองเหรอ
เฮ็ดเอง3-4 มื้อ ไปซื้อไม้อยู่เซโนมาแล้วก็เฮ็ด
มันงบเท่าไหร่
ไปสี่แปดโต๊ะเท่าใดล่ะ
แพงอยู่เลยเนาะแม่เนาะ ไม้
อยู่
ไม้แป้นนี่ตัวละ70ไม้แป้นนี่
ไม่เนี่ย
อืมอันละ
70นี่ คือกลางขางอันนี้ตัวละแสนนี่ บ่แม่น
เออ
นี่มันจะบ่ได้อันนั้นจ้างสร้างจ้างมาซอยหมอให้คนหนึง
แล้วก็ ทั้งเทิง
ไปจ้างหมดก็บ่คุ้มเงิน6,000นี่
บ่ได้
บ่ได้สังกะสีเรือจะเฮือนพุ้น6,000อะไรแต่อันนี้แหละ
แม่ ไปบ่เห็นเพื่อนหรือบ่ฮู้
แม่น รถล้มแล้วก็มื้อต่อมาก็เป็นไข้ไข้แตก
ก็เป็นอะไรคือลม
พาราดน้ำมัน
อืม
น้ำมันในทางค่ะนะ
น้ำมันน่ะเด้น้ำมันเหี่ยเนาะ
เออแบบว่าอันคือมื้อนั้นน่ะมันมีรถเลาะแปลงทางแล้ว เขาก็เอาดินลงถมหั่นนี่แหละสงสัยมันมีน้ำมันในรถเขาในเหี่ยลง
อืม
เหี่ยลงประมาณ ยาวเติบได้ประมาณ20 เมตรพู้นแหละ น้ำมันนะเหี่ยลงหาไปแบบนี้แหละ แล้วค่อยละขี่ไปค่อยหาล้มประมาณขั้นที่สามนี่แหละ อืม <coughs> มาแล้วก็ขั้นที่สี่ที่ห้าก็ตามมาล้มค่อยก็
ถ้าแสดงว่าลมหลายนี่เนาะ
แม่น
มันมื่นเด้
ล้มหลาย ล้มหลายคันมันมื่นแบบป้ามันมื่น
จะขับไวบ่
<coughs> ขับไป
พวกอันนี้ก็คันบ่ตั้งแกงเฮ็ดแกถูกจักว่าน้ำมันเหี่ยแล้วก็ลงเพจบอกเด้
ศูนย์ บ่บ่ซั้นก็เอา
มาเขตนั้นเขตนี้เพราะว่าอันนี้
คือบ่เอาอันป้ายมาติดไว้ว่า
ล้มหลาย
มันหมื่นเนาะหนทางหมื่นเพิ่นขี่หั่นนะ
แม่น แม่น
โอ้เหนียวนะบ่
เราก็ ตั้งตัวบ่ทันเลยเราก็ได้
โอ้ ไข่2 3 4มื้อ
แบบ ความรู้สึกคือแบบว่าอัน มันมื่นคือมื่นสไลด์นี่แหละสไลด์ที่ว่าอยู่ในกะโหลกค่ะเราขี่รถไปแล้วมันแบบปึ้นไปเลยนะจั่งซี้นะ
เออ อืม
อุบัติเหตุเนาะบัดยามเกิดขึ้น
อืมแม่น ข้อยก็จนว่า
ข้าจะบ่เจ็บหลาย
คันแน่แต่
แม่
ดีหลายหยังวะ
หน้าตาบ่ได้เป็นหยังเนาะ
เราใส่หมวกกันน็อกเดะ
ส่ำนี้นะ
เออจะใส่
เออ
อา
หมวกกันน็อก
มันมีแต่กระทบ
เราใส่หมวกกันน็อก
เจ้าจะไปใส่อะไรค่ะไปเซโน่บ่
กระทบ ร่างกาย
แม่นสิเข้าไปเซโน และ
ค่าสิออกไปหรือค่าขับมา
ขาเข้าไปพู้นแหละขาเข้าไปพู้นแหละ
แล้วบ่ได้ไปซัมเซโน่กะ
กลับมาเลย
บ่ได้ไปแล้วเจ็บล่ะ
อะเจ็บแล้วเดะบ่ได้ไปแล้วกลับมาแล้วก็มาแวะอั่นซักยาอยู่สุขศาลาบ้านเจ้าของนี่
อ๋อ
แล้วก็
อืม
มาเจออัน ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ว่าล้มบ่อนเดียวกันนั่นแหละ
ลมคือกัน
ล้มบ่อนเดียวกันนั่นแหละแล้วเพิ่นก็ มานอนเจ็บได้ผู้นั้นนะมือหาเลือดออกบากหลายๆ
เมื่อ อืม
ถือกับตัวเส้นเลือดนี่แหละแล้วหมอกำลังหยิบให้ข้อยก็นอนเบิ่งข้อยก็เสียวอยู่ หยิบแบบสดๆเลยนะ
อืม
แล้วก็เข้าน้ำเกลือ เจ็บผู้นั้นน่ะขับไวดีแต่ข้อยน่ะขับบ่ไวปานใดแน่
เข้าไปแล้วมันเตลิดเลยโอ้
แม่นมันตะเลินไปบักไกลๆนะคันเราขับบ่ไวเรายังตะเลินไปตั้งว่า3-4 เมตรพู้นแหละรถเราน่ะ
คันขับไปเด็กบ่เป็นแต่เบิ่ง
แม่น มื่นอีหลีทางมื่นแบบเออ ขี่ไปดีๆแบบว่ามื่นลุยๆไปเลย
อืม
เอาตัวบ่อยู่เลย บาดสิเจ็บบ่ได้หยังเนาะ เจ็บบาดเดียว นี่มื้อแลงนี้แม่เพิ่นว่าสิพาไปสอนขวัญจักหน่อย ประมาณ4 โมง
อ้าวบ่แม่นเขาสอนแต่เช้าบ่
จักเราว่าสอนตอนแลงก็ได้บ่
ตอนแลง
ช่วงตอนแลง
ตอนแลงก็ได้คันใส่กับตอนเช้าตะเว็นยังบ่กิน
อืม
มันแรงกับมันเนาะได้เนาะเป็นเขาสอนได้
แดดอ่อนเนาะ
ตอนแลงก็ได้
อืม
ตอนแลง
ตะเว็นตกดิน นะ
อืม
ไม่ได้เอาตอนเช้าก็แต่เช้าแล้วตะเว็นยังบ่กิน
อืมบ่
เป็นผม
ตอนแลงแดดอ่อนเนาะแม่เนาะ
อืม
ไปสอนเพราะว่า เราก็ตกใจขวัญเสียหั้นแหละ
เจ้าขับรถมาเองเลย
อืมขับมาเองเลย ขับมาค่อยๆขับมา
ดีอย่างมาบ่แห้งโอ้ย ตกใจเบิด
แม่น
เจ็บ
โอ้ยนั่นแหละมื้อแรกก็ว่าสิบ่เจ็บปานใดแม่น
ตอนทำอิฐน่ะบ่เจ็บเนาะมื้อต่อมามันเจ็บคือตอนสุมเฮารถล้มหั่นเด้เนาะ
มื้อต่อมา เจ็บเบิดเลยเด้เฮาเจ็บลงไปทาง
เจ็บตนเจ็บ
เลยเด้
เนี่ยอันนั้นอันนี้ก็เน่าได้
โต มันเริ่มเขียวแล้วต้นโตสีเขียวแล้วบัดนี้
บางช่วงนี่ อืม แม่น
ไปได้จักมื้อละ
อัน สามมื้อแล้วไหมเนาะ
อืม
นี่แหละอันหัวเข่าก็จะว่าเน่ามาแห้งๆ
อืม เจ็บตอนแม่เป็นหั่นเด้ เราขอโทษน้ำเผ็ดผักเน่าเบิดกระโบก
อืม แม่น
กระโบกแนว
อันนี้ก็เน่าส่ำหัวเข่านี่แหละนี่วางข้างนี่วาง
อืม
เออเจ้าขาลง
กระดูกนี่ เออเอาข้างนี่ล่ะลงนะลง
มันกระตุกเลย
แม่น
รถบ่ได้ทับนำติ
บ่รถบ่ทับ รถไปต่างหากรถ ไหล
รถคือสิไหลเตลิดไปเลย
แม่น ไหลไปอีกรถดีแต่รถบ่ทับถ้ารถทับบ่แฮ่งลุกบ่ได้ เพราะว่าตอนล้มลงหามีรถวิโก้มันขี่เฮียงข้างมาเด้วิโก้นั่นก็น่าสิย้านค่อยไหลไปใส่รถ
อืม
วิโก้นั่นก็บ่กล้าจอดวิโก้ก็ไปเลยย้านเขาว่าแบบเออ
ว่าตำมาเลย
แม่แม่นั่นว่าเฮาน่ะ เขามาสู่แล้วรถเฮาบ่ซั้นซี้นะไปเลยวีโก้นั่นก็
อืม
แล้วเฮาก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเฮาก็ลุกย่างเข้ามา เฮาก็ปะรถเลย
อืม
ตกใจแรง
รถบ่เป็นหยังบ่ลูก
รถหวายกับแว่นหัก
อืม
รถแบบมันขูดทางมันหวาย
คันสิเว้าแล้วก็ อันพวกเฮ็ดทางก็บ่ได้อันเสียค่าเสียหายหยังให้เลยบ่ได้รับผิดชอบหยังเลยเนาะ
แม่นแล้ว แม่นๆ แทนที่ว่าพวกเฮ็ดทางนี่แหละสิผิด
อืม
คือบ่ตั้งป้ายไว้ว่ามันมีหยัง
ทางมือเนาะ
มันมืด อันนี้ก็ยังมีความโชคดีอยู่รถแต่ละคันล้มนะมันบ่มีรถข้างหลังมาเนาะแบบว่ารถเวียดบ่ถึงรถเวียดมาหั้นนะมันก็สิ
อืม
บุญหยัง
โอ๊ยตายโลดล่ะ
คือรถหอยใหญ่ๆหัวปลาดุก
ลุกบ่ทันเขาบ่จัก
แม่น
ปลาขอมา
บ่ว่าบ่ว่ารถเวียดรถหยังเลยสมมุติว่ารถแล่นนำหลังเขาก็บ่ฮู้ว่าเราสิล้มเด้จ้ะ
มันเบรก เนาะ อืม
เขาก็แล่นมาปกติของเขาเนาะบัด
แม่นล่ะ
ประสบเราล้มคันเราล้มเข้ามาในนี่ก็บ่เป็นหยังเราล้มออกไปนอกเขาก็เหยียบไปเลยแหละ
แม่น แม่นเราก็ว่าซั้นล่ะ
อืม
เราหั้นล้มเกือบ กลางทางหั้นแหละ เกือบกลางทางหั้นแหละ
คนรถมามันก็โยอันนี้บุญหลายอะไรบุญทำบุญทำทาน
มันเอาบ่ทันได้แท้จริงเขาก็บ่อยากเหยียบเราดอก
แม่น แม่น
อืม
ดีแต่บ่มีรถมาทางหลังเราก็ยังเสียวอยู่คิดไปคิดมาแล้วก็โอ้ตกใจ ย้าน ขี่รถจักรล้ม
มันสิเบิดปีแล้วอุบัติเหตุมักเกิดแต่บัดนี้ เนาะ
แม่น
มันสิเบิดปีมันเริ่มมาแล้วเด้นี่
อัน พี่น้อง FC บางคนเพิ่นว่าอั่นสิเข้า25ปีเด้เบญจเพส
เอาจะสหาเป็นละ
สีขาว
ยัง สิเข้า25แล้วปีหน้าพู้นดอก
เกิดปีเดียวกับปามุ้ยบ่
99
วิทย์ไปแล้วบัด
ปีเดียว
เบญจเพสเพิ่นว่าให้ทำบุญเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเนาะ อายุ25
เพิ่นให้ระวังเรื่องรถเรื่องราง
เนาะ
เขาก็เข้าหาอะไร
ปีเดียวบอกกันนะประโมทนะ
แม่
แม่นป้ามุ้ยก็เก้าเก้า
พี่กระต่าย
99ปีก็ได้
เออ
พี่มุ้ยมันป้ามุ้ยกันคือกัน
ตอนนั้นหาหมอทักเราก็ไปเฮ็ดแล้วเฮ็ดกระทงแก้กระทงอะ
น้องมุ้ยก็ไปแก้คือกันแก้เพิ่นเบิดเลยเพราะว่ามันเป็นปีทรงเด็ก
เนาะ ปีหน้านี่แหละสิเบิ่ง
ปีกระต่าย
25ปีทรงเนาะ
ปีกระต่าย
เออแม่นล่ะ
ขั้น
คันเช้าหะ
ปีกระต่าย
ประโมทนะเศร้าเก่าหรอ
ฮะ
24
เอ้ยซะซี่ก็ซ้ำเดียวเหรอ
ซ้ำเดียว เราเว้าเกิด99 อายุ
ไม่ว่าปลาหมึกเกิด29
เรา เราอายุ29
29 ปีปลาหมึก29 ปีแล้วเด้อพี่น้อง
แม่น
ส่วนนี่แม่สิซื้อเลขบ่ได้ เลข99เลขเอียนมันขึ้นไว้แล้วนี่ ที่ขึ้นซื้อเลขนี่
จะคอน
อะไรอย่างเงี้ย
ดีแต่เราบ่ถามป้ายป้ายแนวใดค่ะ
เนาะ
เออไปเลย
ปกติเราสิถามป้าย
ซีมาเกียงแถวประมุย
เอากระทำแล้วจนหน่อยกระทำเลย
<laughs> พี่น้อง FC ก็ถามเลยไปอ่ะ
อืมไปเลยเดี๋ยวไปเลยแต่ได้เลยสุก
อันยังก็ อัน9378บ่แม่นบ่เนาะประมาณนั้น
แรงรถสี่ตัวตรงๆ
เก้าสาม
<laughs>
9378
ให้โซกกันยังใครเนาะพอได้เงินมาปัว
สร้างกับ
เออบางเถื่อเขาไปช่วยแก้มเพลงเนี่ยมันจะ
ตัวเอง เนาะ เนาะ
สร้างกับ
ถึงเลขก็มี
สร้างกับเมฆ
มื้อแลงลองเบิ่ง
ต่างกับแม่ลังไหมคะ
สร้างกับเมฆเด้อ FC
ไปสอนบอกสั่งคำนี้ FC
อันพี่น้อง FC ทางฝั่งไทยเพิ่นว่าคันเป็นฝั่งไทยนะผิดแหละรถว่าแปลงทาง
คิดนั่นแหละ
เออเขามาใส่ป้ายกันเลยนะมันทางมือ
แม่
เอานึกว่าฮักดอกฮักกกหมอกกกไม้เนาะมาตันไว้อะนะ
แม่ บ่มีเลย
รถคันอื่นมา เสี่ยงนะ
แบบว่าเนาะเจ็บเป็นมารถเพผัดเฮาผัดได้รักษาตัวเองหั้นนะอยู่ๆผัดมันบ่สมควรเกิดขึ้นซ้ำน้ำมันเหี่ยใส่ทาง
เออเขาไปเห็นอะไรวะ
จากเครื่องจักรเขาหั้นแหละในเครื่องจักรค่ะเครื่องจักรเฮ็ดทางหั้นน่ะ เหี่ยซะแล้ว
เพราะคันขี่ไว้เห็นเป็นเนาะ
ไหลตะเลิ่นไปเลยอะขี่ไว
เองอะไร คัน คันขอนกับชาวฝนขี่ไว้กัน วันนี้เกิดใหม่เลย
แอะแอะแอะ
มารวยมารวยหยุดหยุด ขึ้นมานั่งเห่าแม่
มาแม่ตะคอนมาหยุดเลย
ขึ้นมายืนเห่าค่ะแกมารวย
เบิ่ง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 
นี่ค่ะ
เนี่ย
มันขึ้นทางเตียงได้
ขึ้นมาพี่ลูกขึ้นมา
เก่งนะมารวย
หากันเถอะ
มาทำไมตะคอนถึก
ตอนล้มนะข้อยก็มีสติบ่ได้แบบว่าข้อยจื้อว่ามันนั่นกระทบลงเหมือนแฮงนะ
เออ
โตข้อยน่ะมึนยาวเลย มึนแบบ งงขนาด
เวลาเฮาล้มเลยบ่มีคนมาช่วยกับเบิดนั่นอื่นอีกเนาะแบบ
แม่น
ค่อยมาสวยจ้ะ
แนมหาไผก็บ่เห็นน่ะ
พอดีมีคนอยู่แถวนั้นแหละ อัน มันมีรถคันหนึ่งล้มแล้วเขาก็ออกมาช่วยเด้
เออแต่มีคนมาสอนอยู่เนาะ
แม่น แล้วก็มีอันอ้ายนั่นเราออกมาเอารถขึ้นให้คันเราบ่เอามาขึ้นข้อยเอาขึ้นบ่ได้นะมันมึน
เออมัน
เออข้อยคือสิบืนอยู่หั้นแหล้วข้อยว่าโอ้ย้านแล้วข้อยย้านรถมาว่ะ ก็เลยบ่กล้าเอาขึ้น ย้านรถมาย้านแล่นหนีรถบ่ทัน
ไม่ได้หายที่
โอ้ ไหมานำทาง
หายมา
น้ำตาไหลมานำทาง
สิเจ็บขนาด
สบายใจเนาะ
แม่น
เขาสิไปจะเลยใช่ไหมไม่ใช่โนไปซื้ออย่างไม่ใช่เครื่องบ่
ว่าสิเข้าไปเวียงอันนั้นไปเอาเครื่องนำ
เสียใจ
แม่น
เสียใจ
พอดีมาแวะถามเขาว่าแว่นนี้มันหักบ่ซั้นซี้นะ ว่าสิให้เขาใส่แว่นให้มันถูกกับตัวข้างที่ว่าเราแนมรถกลางทางแว่นรถข้อยนี่มันหัก
แว่นหลุด เออแว่นหลุดจะหักบ่
อา อันมันถูกเบื้องที่ว่าอันเราแนมรถ นะ
เบื้องนี้เบื้องซ้าย
เออถูกเบื้องซ้ายนี่แหละว่าสิให้เขาใส่ให้ว่าบ่กล้าขี่เมือว่า ไปแวะเบิ่งแหละเขาว่ามันหักแล้วว่าใส่บ่ได้ว่าต้องเปลี่ยนใหม่เขาว่านะแว่นน่ะ
เออตัวนี้
ก็เลยค่อยๆขี่มาเพื่อสิฮอดเรือน
ได้เสียเงินไปแหวน
แม่นได้เสียเงิน <laughs> ได้เปลี่ยนแว่นรถนี่
ถ้าสิสวยอ่ะมัน
แท้ๆหาก็เปลี่ยนบางอัน2 เดือนหลังได้แว่นรถน้องน้อยเปลี่ยนมา
อืม อืม
สิได้ไปเปลี่ยนอีกแล้ว
มากะห่างขนาดพี่น้อง
เห่าแท้มารวยนะ ถ้าแม่ซิมาเกี้ยง
มันหมักหนึ่งกอง ไม่มาเราไปกินหมักลองกอง
ว่าเพิ่นซื้อมาลองกอง
หมากลองกองอันโต3
ลองกอง
โล 100กับโตแบบนี้รสชาติมันแตกต่างกันใด
อ้าวบ่ คนละเกรดบ่
อืม
อันนี้เราเท่าไหร่
อืม
โล40
อา
แซ่บได้
แซ่บเนาะตัวนี้เนาะ
อืม
โต3 โล 100แล้วมันอยากแบบคือหมากมังคุดอีหยังไงเนาะ
มัน
มันอยากคือคนละเกรดกัน
มันตกเกรดแล้ว
เนาะ
เนาะ
มันเกรดบ่แซ่บปานใดก็เลยมาขายได้เนาะแบบนี้
มันตกเกรดแล้วเขาขายอันนั้นซื่อๆไว้
อืม
กินแล้วก็แบบบ่มีเหือมีแฮง
กิน อืม
อันโตราคาดีอะกินแล้วคือว่ามีรสชาติเลยก็
ของเราขืดเอง
ถือว่าแซ่บ
บ่มันเป็นแท้
บ่มันต้องเป็นนำรสชาติแล้วลองกินมึงโลด
อ่า มันเป็นกระเด็นกระดันโลด
กินแล้วบ่แล้วเนาะ
อืม
แม่นแล้วเฉพาะเขาจะเฮ็ด
อืม
3 โล
เนาะมันจะ
คันกิน
ร้อย
ถึงเนาะ
โตมีราคาเนี่ยกินแล้วก็มีเหือมีแฮงแล้วก็แล้ว
อืม คือคนรวยกับคนจนน่ะก็สมเทียบใส่กันแบบนั้น
เนาะ
คนจนละมีสิทธิ์
โลด
<laughs>
มีงานให้
มันคือบ่ออกเสมอกันเนาะ
อัน มันมีหญ้าบ่แม่
เขากำบ่อันนี้ค่ะ
<laughs>
คือว่าดำ
คือเขากำแต่บ่แม่น
บ่แม่น
คันเขากำมันก็ดำเบิดกกเนาะ
อืม
อันนี้มันเขาอีหลูบ่
เข้าอีหยังเอามาแต่เหนือ
ตาสโนบ่
ข้าวอันเม็ดปุ้มๆคล้ายๆเม็ดข้าวไก่น้อยนี่แหละ
ถูกต้อง
เออเขาอีหลู
โอ้ยันแม่น
คันแนวแต่ข้าวตะกี้เฮายังน้อยยังหนุ่มเขาอีหลูบ่แม่เฮาฮ้อง
เข้ามาแต่เหนือพุ่นละสิแม่นเข้าแต่เก่าแต่กี้พุ่นละ
เขาอีหลูมันกินแซ่บนะ ตะกี้ข้าวตะกี้เฮายังน้อยพ่อแม่เฮาใส่
จังว่า
มีใหญ่ๆปุ่มๆดำๆ
อืมแม่นแล้วนะ ปุ้มๆคือเม็ดไก่ข้าวน้อยนี่แหละ
แต่มันอยากสลายพันธุ์แล้วคุมื้อนี้
อืม
มันบ่อยากมีแล้ว มันสูญพันธุ์แล้วไผก็บ่รักษาหั้นเด้ไผก็เอาข้าวแบบมาใหม่
จะได้หมออายไว้ที่ลงมาท่า
จักเพิ่นย่างไปทางใดละ ตายบ่
แล้วมาท่านมามาก มันจะเขามาละอาย
ป้าคะแนนมันยามเฮ็ดนี่คือเต็มอยู่เนาะ
มีได้
บ่มีบ่
เฮ็ดมีแต่ปูเฮ็ดพวกน้ำเล็กน้ำน้อย
เฮ็ดปวกดำโพนสองโพนมันโคก
แปลว่าเคยอยู่ในนี่แต่โดนๆน่ะบ่นี่
อยู่9 ปีนี้แล้วจะมา
12
แล้วแม่นบ่แม่
แต่แค่
ตั้งมาแต่ท่าแขกแล้วตั้งพากันมาซื้อดินในนี่บ่
คือนาอยู่นี่
อ้าวสาวซุกเป็นคนทักแขกบ่
คนทักแขก
อ่ะคือไม่อยู่ซีโน
ซื้อ แปลว่าอันซื้อแคมทางก็บ่ซื้อเนาะ
เอ้า ย้ายถิ่นฐานมา
เออ
แคมทางของลูกสาวแคมทาง
อืม มีได้มีดินตอนหนึ่งในนี่ของอ้ายอัน ดอกเตอรจันทาเราอยากขาย300,000ฮู้บ่
คุณน้องคะ
อืม
หมอจะดา
ของไผแม่
เราอยากขาย300,000เราจะเอาให้ข่อยข่อยก็มาเบิ่งเด้
อืมตัวนี้
เจ้า ก็ต้องเอาเจ้าบ่มักอะไร
ตัวไหน
บ่ได้ต่อแล้วคงก็บ่ได้คิดอยากมาพี่ มาเบิ่งเลยเทื่อหนึ่งหั้นนะ
ตัวไหนวะ
เพราะว่าอาศัยว่าเราเว้าว่าแคมทางเนาะแล้วก็มาเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งผัดมันอยู่กับโตปากท่อเลย
เจ้าถมแล้วบ่นี่
คือคนเอาก็ติ้มยังไม่ชม
ยัง เออยังเนาะ
คนเอาก็ต้องเอากับคนเอาก็ได้
มันต้องได้ถมมันต่ำ
แต่ว่าเราก็บอกอยู่ว่า ต่อเอาก็เลยบ่ได้ต่อหยังเพราะว่าเฮาสิต่อหยังเฮาบ่เอาของเพิ่นแหละ
เอาบ่มักเลย
แม่นล่ะ
ถ้ามีคนอยากได้ถูก
แต่ว่าคันคะแนนแบบคนมักอัน เลี้ยงหั้นนะธรรมชาติหาแบบมันมีน้องปลาเนาะแล้วก็มีเฮือนน้อยอยู่แบบว่า วันเสาร์วันอาทิตย์แหละแบบออกมาหลิ้นสวนหั้นนะ
ถมเบ็ดปุ๊กเงินใหญ่ก็ได้ถมทิศ
ได้ แต่ว่า มันต้องว่าคนมีเงินมาอยู่ค่ะเขาเห็นแบบธรรมชาติ
300,000 ทุก
แล้วเอิ้น 300,000
มันลุก มันลุกมันบวกปันนะที่300,000
เออเพิ่นเอิ้น
มันต้องได้ถมหลายเนาะแม่เนาะ
300,000แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ต่อหยังเพิ่นดอก มีแต่มาเบิ่งเอาล่ะ
อย่างนี้ก็ของลูกสาวนี่ ขายเครื่องตรงนี้ เอาไปใช้ก็หาได้ก็ซื้อไว้ แม่มีทำงานเนอะ
ตะกี้มาซื้อกันนิดนี่เท่าไหร่
ตรงนานี้ 500,000 3 เฮกตาร์
บักกว้างๆเบิดบ่นี่
3 เฮกตาร์
3 เฮกตาร์รวมเบิด
3 เฮกตาร์ทางหนองสะ ปุก
โอ
หนองสะหนอง้เนี่ยคือเดี๋ยวนี้จะบ่ได้เลยสะหา
บ่ได้ บ่ได้แล้ว
เนี่ยบุญนะเนาะ
ล้านหนึ่งคนแหละคือเดี๋ยวนี้ค่ะ
บุญผ้าผ่าเท่าแทนและจึงได้ฉัน
แม่นน่ะ
ตามเฮ็ดตามบ่ได้ธรรมดาใด
เขาคงว่างเนาะ
อ่ะ
เขาก็เขาเจ้าจนได้หลายปีแล้วบ่แม่นเจ้าเราบ่ได้ดิเห็นคือชายแน่นดิ
เดี๋ยวมา
คือแม่นแม่นแท้
บอยมา
ดินนี่มันคือชายแดน
เออ หาได้ก็ต้องได้
ถ้าบ่แม่นชายแดนมันบ่ได้ว่าหากัน
เหยียดขา
มันมีแนวเป็นไปโลด
ใหม่เขาก็ยังบ่แล้วสำเนาะมีคนมานั่งแล้ว
<laughs> แฮกตูบใหม่แล้ว
มาล่างตูบใหม่
สบายดีเด้อสบายดี
สบายดีพี่น้อง พอดีมาได้หนังตูบใหม่บอกอายเห็นหายกันแล้ว
กำลังเช็ดต่อเลยเนาะยังบ่แห้งเลย
เออเสียดออกไปนอก
แห้งมาผู้สาวเลยบัดนี้ เนี่ยนี่ก็ได้
มีแต่สาวๆมานั่งเนาะ
คูณหาร
แหกมันผู้สาวค่ะตู
นั่งเย็นแห้งผู้สาวเลยมันก็คูณแหละ
เดี๋ยวจบคลิปเลยก็ได้
ครับเดี๋ยว
ลุ่ม นี่โทรศัพท์อยู่หั่น
ยาวเลยจบเลย
ขึ้นมาก็เดี๋ยวจะเฮ็ด
พี่น้องตอนนี้ก็ เฮาสิพากันจบสำนี้กันเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้ซุมเฮาหน่อยเด้อสบายดี
สบายดี บาย
อันนี้บ่แห้งยังเฮ็ดบ่ได้